คลิปนี้นะครับจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ทุกคน รถมอเตอร์ไซค์เก่า เขาซื้อมาแล้วนะครับ มาชำแหละนี่คือรถเก่าที่หมดอายุใช้งานนะครับ นี่ อาจจะบ่ใช้งานมาได้ประมาณ สามสี่ ปีนะครับ หรือห้าปี ก็เป็นไปได้นะครับ รถรุ่นนี้หมดอายุคือชำแหละชั่งกิโลขาย เศษเหล็กอย่างเดียวนะครับ แยกโลมิเนียม แยก เศษเหล็กออก กลับมา แยกชิ้นส่วนขาย นะครับ วิธี ตัดนะครับ บางคน ใส่ ไฟตัดนะครับ ใส่ไฟตัดก็ได้นะครับ แต่ปัญหาคือว่าเปลืองลมนะครับ แก๊สบ่เปลืองแต่เปลืองลม นี่ครับ การตัดนะครับ ผมแยกผมจะตัดโชบออกก่อนนี่ครับโชบ ตามที่จริงไฟนะครับ ตัดนะครับใส่ไฟตัดก็คือมันจะมีน้ำยานะครับ คือน้ำมันไม่ใช่น้ำยานะครับน้ำมันโชบ น้ำมันโชบนะครับ ติดไฟนะครับมันก็จะลุกเวลา เราเป่าไฟนะครับแล้วมันจะ ทูออกมานะครับมันจะกระเด็นออกมาก็เผลอถือผิวหนังเข้านะครับ อันตรายนะครับ ผมเคยตัดนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ เพื่อจะขาดนะครับ เปลืองลม นะครับ ผมก็เลยใส่หินเจียนะครับ หินเจียตัดนะครับ หรือหินเจียตัดเหล็ก ตัด ตัดบ่ต้องมันขาดนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง ผมมีตัวอย่างที่ผมตัดออกมาใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ให้ดู นี่ครับ หินเจียผม ผมตัด นี่ ผมตัดนี่ครับ บอกครับ ผมตัดครึ่งหนึ่งครับ เขาใส่หินเจียตัดนะครับเขาตัดลัดกันไม่ต้องไปเน้นนะครับไม่ต้องกดตัดไปธรรมชาตินะครับ ตัดไปธรรมชาติกันมันสะบัดนะครับ อันตรายนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ใส่ค้อนเคาะลงนะครับ เคาะลง มันก็จะขาดบิดไปบิดมานะครับ เพราะว่าเหล็กมันถือความร้อน มันก็จะอ่อนนะครับ เวลาเราตัด ขาดเร็วดีกว่าเข้าไปใส่ ล่มใส่แก๊สตัดนะครับ ประหยัด เวลาไปอีกเร็วกว่ากันนะครับ ส่วนเครื่องนะครับ เครื่องก็ต้องแยก ชิ้นส่วน ส่วนโชบมันอันนี้นะครับนี่ครับ ที่เหลือถอดออก ผมจะใส่ไฟเบอร์ตัดนะครับ จะเร็วกว่านะครับ วิธีการตัดก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าการตัดนะครับ มันจะ สปริงนะครับ อันตรายมันจะดีดใส่ตาเฮานะครับ นี่ครับสปริงผมเอาออกแล้วนะครับผมตัดครึ่งนี่ครับ ก็สามารถขายเป็นเหล็กหนาได้นะครับแต่ว่าคันค่าสปริงเขาบ่ซื้อเป็นเหล็กหนา นะครับอยากได้ราคาดีก็ต้องตัดเอาสปริงออกเด้อครับนี่ครับสปริงด้านใน นะครับสปริงในโชบ ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับผมตัดออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะ แยกเครื่องออกมาเครื่องผมก็ ขันน็อตออกหมดแล้วนะครับส่วนแก๊สนะครับ แก๊สหรือ ล่มนะครับผมจะใส่มาตัดโค้งนะครับนี่ครับ ตัดโค้ง นี่ครับตัดนี่ตัดเป็นสามส่วนนะครับแล้วผมจะขายเป็นเหล็กหนานี่คือรถเก่า นะครับแยกชิ้นส่วนออกมารถไม่ขี่แล้ว หมดอายุใช้งานนี่คือเครื่องผมแยกออกมาผมจะตัด หมดเลยนะครับ นะครับ แต่ก่อนนะครับผมใส่แก๊สตัดนะครับเสียเวลานะครับกลัวจะขาด นะครับต้องใส่ล่มหลายนะครับ เพราะว่าเหล็กอันนี้มันก็หนานะครับ มันมีน้ำมันโชบน้ำนะครับไฟมันลุกแล้ว ก็จะขาดยากนะครับ บางที่นะครับผมอาจจะใส่ไฟเบอร์ตัดนะครับ การตัดของผมนะครับผมจะตัดลัดกันนะครับใส่ไฟเบอร์ตัดพลิกไปพลิกมานะครับตัวใดตัดยากๆผมก็จะใส่แก๊สตัดนะครับนี่คือการตัดของผมนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะครับได้เป็นเหล็ก ธรรมดาเหล็กรวมก็ต้องแยกออกมานะครับ ผมขายผมได้ราคาเหล็กหนานะครับทุกคน นี่คือวิธีการตัดแยก เครื่องรถนะครับ ตัดโชบรถรถเก่า นะครับแยกชิ้นส่วนขายถึงจะมีราคานะครับ เราบ่ต้องขายยกคันนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาหลักร้อยนะครับ ไม่ได้ซื้อแพงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ